โอ้โหคุณผู้ชม โอ้โห เต็มปาก โอ้โหเกินคำบรรยายครับเมื่อกี้ โอ้โห นี่ครับ ไอ้พวก มากี่เบือครับ นะ ไป สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้า FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็พบกับช่องหนานเอก Fishing นี้มีโอกาสพานามาคลองสุขุมวิทสายเก่านะครับ ก็ ประมาณหลาย EP ครับที่ผมมารอบนั้น ก็มาตกตรงข้างๆกันฝั่งนู้นนะ วันนี้ก็เยื้องๆมาหน่อยนึงครับ วันนี้จะมีเสียงรถรบกวนหน่อยนะครับ เพราะว่าเราอยู่ติดกับถนนนะครับ มีเสียงรถรบกวนหน่อยนึง ก็วันนี้ได้มีโอกาสนะ พามา ที่เดิมนะครับแต่ก็น่าจะ เยื้องๆกันนะครับหมายนี้นะ ก็วันนี้ผมเอาเบ็ดมา3คันนะครับลงมาเล่นใน3คัน ก็วันนี้เวลา บ่ายโมงครึ่ง ก็จะมีเวลาตกอยู่ประมาณ3ชั่วโมง ก็ยังไงขอให้พี่ๆน้าๆนะครับฝาก เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ใน EP นี้ ใช้เวลาตกประมาณ3ชั่วโมง ก็ได้หรือไม่ได้ก็ยังไงก็ฝาก ช่วยกด แชร์กดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจนะครับให้ช่องหนานเอก Fishing ด้วยนะครับ นี่ครับวันนี้ก็มีเหยื่อ ขนมปังนะครับ ลำคั่วหอมนะครับ ก็หัวเชื้อก็มะขิดนะครับ เดี๋ยวผมจะผสมเหยื่อก่อนนะครับเดี๋ยวเพราะว่าตัวนี้ใช้เวลาน้อยเกินนะ ต้องรีบตกนะครับ ครับนี่ก็เป็นขนมปังนะครับ ใส่ไปเลยสักครึ่งถุงก่อน ก็ ลำคั่วนะครับ ลำคั่วหอม สักครึ่งถุง ต่อไปก็หัวเชื้อนะครับมะขิด โปรวันนะครับ เชื้อก็ครึ่งก่อน ลองดูครับว่าปลาจะ เข้าเหยื่อหรือเปล่านี่ ผสมหน้าไม้นะครับ เล่นผสมหน้าไม้ ไม่มีสูตรหมักนะ บ้านๆเลยครับ นี่ครับ ตามนี้เลย คลุกเคล้าให้เข้ากันก่อน โอเค เอาละครับท่านผู้ชม ตัวนี้เบ็ดยังไม่ได้ลงน้ำนะครับ งานเข้าเลยครับฝนตกครับ EP นี้มากับฝนนะครับ ฝนตกเรียบร้อยครับ เบ็ดก็ยังไม่ได้ลงน้ำเลย ยังไม่ได้ตีเบ็ดเลยนะครับ ฝนตกซะก่อนนะครับ มาหมายใกล้บ้านเนาะก็ไม่ได้เอาร่มมาด้วย นะ ลองดู สักพัก ตอนนี้ก็เริ่มตกเยอะเลยครับ เอาไงดีเรา จะอยู่ต่อ หรือจะกลับบ้านครับ นี่ครับบรรยากาศดูครับฝนมาแล้ว มาเรียบร้อยดี สภาพไม้ครับ คลองสุขุมวิทสายเก่านะครับ เบ็ดยังไม่ทันได้ลงเลยครับ ฝนมาแล้ว ต้องลองดูนะ มาถึงประมาณนี้แล้ว ฝนก็ตกนะครับเบ็ดก็ยังไม่ลงน้ำเลย ได้มาแล้วก็รอขอลองสักหน่อยนะ ไม่ให้เสียโอกาส ฝนตกกับคนตกปลามันเป็นเรื่องธรรมชาตินะครับเป็นเรื่องปกติไปแล้วนะครับ ยังไงผมขอไป ตีเบ็ดก่อนนะครับ ฝนตกก็ปล่อยมันตกไปนะครับ ฝนตกก็ปล่อยมันตกไป ครับตอนนี้ผมเอาลงไป2คันอยู่นะครับเหลืออีกคันนึงก็เดี๋ยวจะขอ ประกอบเบ็ดก่อนนะครับตอนนี้ฝนก็ตกมากเลย ยังไงช่วยเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆช่องนี้ด้วยนะครับ ช่องหนานเอก Fishing นะครับ นานๆไม่มีโอกาสมาทำคลิป ให้ท่านผู้ชมให้พี่น้า ได้รับชมกันนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สู้ๆ ครับลงเบ็ดครบแล้วครับ3คัน ตามลุ้นตามเชียร์กันครับตอนนี้ฝนก็ยังตกอยู่นะครับ นี่ครับลงเบ็ดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ3คัน ทีนี้ก็รอปลาอย่างเดียวครับ ฝนก็ตกนะครับ เสียงดังมากเลยครับ อยู่ข้างถนนนะฮะ ไปลุ้นด้วยกันนะครับตามลุ้นตามเชียร์ด้วยกัน ครับท่านผู้ชม มาแล้วครับท่าน ปลาตะเพียนน้อยครับเต็มปากครับ ยอดครับ ครับ มาอีกแล้วครับ ปลานิลไซส์งาม ปลานิลนะครับ แต้มที่สองครับ มาครับท่านผู้ชมเอาอีกแล้ว โอ้โหท่านผู้ชม ไซโบครับพี่ไซโบเร็ว โอ้โหท่านผู้ชม โอ้โหครับ เต็มปาก โหเกินคำบรรยายครับดูดิ โอ้โห นี่ครับ ไซโบครับ มาที่เผือครับ เต็มปากเต็มคำ โอ้สุดยอด นี่ครับสุดยอดมาก ตัวนี้ไซส์สวยนะครับเนี่ย กลางๆครับ ครับ รอบนี้ตะเพียนครับเพียน น้อยๆ เพียนน้อยนะครับ นี่ครับนะ มาอีกหนึ่งแต้มครับ มาอีกหนึ่งแต้มนะครับ ตัวเล็กแต่ดีแรงมากนะครับ ได้ครับ ครับสวัสดีครับ หลังจากฝนตกเสร็จนะครับ ปลาก็เริ่มกินแล้วแต่พอดีมี นี่ครับเดี๋ยวผมไม่ดูนะครับ ตรงหน้าหมายที่ผมลงครับจะมีป้าแก พายเรือครับเก็บ ของอยู่นะครับก็ แต่ปลาก็ยังกินอยู่นะครับ ไซส์ประมาณ3 นิ้วก็ 2-3 ตัวครับ ตัวนั้นก็ประมาณ 8-9 ขีดนะครับประมาณตัวนี้ตัวนั้นนะครับ ครับ ตามชมดูต่อไปครับ มาลุ้นด้วยกันครับ ครับ อันแรกครับ อันแรกอย่างนี้ครับตะเพียนไซส์งามไซส์สวยครับตะเพียน ครับตะเพียนไซส์สวยครับ เรียบร้อยครับไปอีกหนึ่งแต้มนะครับเมื่อกี้ นี่ครับ หลุดอีกแล้วครับหลุดอีกแล้ว ไม้สุดท้ายนะครับ ที่ได้เวลากลับบ้านแล้วนะครับ เพื่อรอชมอีก2คันสุดท้ายนะ ที่เหยื่อไปแล้ว ก็ ยังไงก็ ติดตาม2ไม้สุดท้ายนี้ดูนะครับว่า จะมีแต้มให้ พี่ๆน้าได้รับชมหรือเปล่าครับก็ เวลาก็ไล่เลี่ยนะครับ ได้เวลาเย็นแล้วตอนเย็นแล้วจะกลับบ้านกันนะครับ ติดตามชมครับไม้นี้ หมายสุดท้ายครับมาหมายสุดท้าย โอ้ ไม้สุดท้ายนี่พิเศษหน่อยครับนะ หมอคางดำครับหมอคางดำคางดำของแท้ครับ นี่ครับ หมอคางดำครับ โอ้คลองใหม่ นี่ครับ คางดำของจริงครับ หมอคางดำ ครับตอนนี้ก็อยู่ในช่วงท้ายคลิปแล้วนะครับ ก็ได้เวลา กลับบ้านแล้วครับ ตกปลาครบ3 ชั่วโมงครึ่งนะ ปลาที่ได้ก็ประมาณ10 กว่าตัว10 ตัวได้น่าจะถึงอยู่ครับ เด็กก็เอาขึ้นไปแล้ว2 คัน นี่เลยอีกคันหนึ่งนะครับ เดี๋ยวไปดูผลงานกันนะครับ ตามดูผลงานกัน พอได้เอาทำกับข้าวกินครับตอนเย็น รอแป๊บนะครับ ครับ เหยียบไซโบ1 ตัวนะครับตอนนี้ก็เป็น พวกปลานิลเล็กนะ แล้วก็ ปลาตะเพียนนะครับ พอได้เอาไปทำกับข้าวเย็นตอนนี้นะครับวันนี้ พอได้ทำอาหารนะครับเย็นนี้ ไม่ถึง10 ตัวนะ ก็ปลานิลตัวใหญ่ตัวหนึ่ง ก็ปลาหมอคางดำนี่ตัวหนึ่งครับ นี่ ปลานิล ตัวเล็กประมาณ2 ตัว มันตะเพียนเล็ก ก็พอได้ไปทำอาหารครับเย็นนี้นะฮะ โอเคครับหมายตกปลา คลองสุขุมวิทสายเก่านะครับ วันนี้ผลประกอบการถือว่าไม่เหี้ยวนะครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ช่องหนานเอก Fishing ด้วยนะครับ สำหรับ EP นี้ขอตัวลาก่อนนะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ